ให้
ใกล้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 
ลงเลยเข้าใกล้
เข้าใกล้ใกล้
มาถ่าย
ๆถ่ายถ่ายตอนเพิ่นจะหลดปากกา
โอ ไอ อี โอ ไอ อี ไอ อี โอ อี อาร์ อี อาร์ อนันตกวาลัง โอ้อาจารย์มาเยอะ สั้นเลยนะ มันบอกว่าสัพพะพลังมหาบารมีพวันตุเต เพิ่นบอกมา เพิ่นให้พร อูอูอาอีโออาอีไออีโออีอาร์อีอาร์ เป็นหน้าตาที่มานี่ นายกจะเรียกพบ แล้วก็บอกเล่าปัญหาให้ฟังว่าจะแก้ไขอย่างไร
เตรียมสมุดจดแล้ว
หวยจะออกห้าหกแปด
มีเสื้อคู่กันด้วยเหรอ
เดี๋ยวหาว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์ จริงๆนะ โอ้อาจารย์มาแล้วนะ
ที่ดีค่ะ
มีพระมีหลวงปู่มาอยู่ที่นี่ใช่ไหม มีพระมาที่นี่
เจ้าที่ดี
นันตกวานานังโยตังพุทธัง อยู่แถวนี้มีพญานาคด้วยเหรอโอ้ นันตกวา
ขนลุก
อยู่แถวนี้มีพญานาคด้วยเหรอโอ้ ท่านบอกว่าเอาวัตถุมงคลให้พวกนี้หน่อย
อุ้ยขนหนู
เขา
นี่มีโชค
ลุกอ่ะ
รอรับ
ลาภ
โอ้
รอรับรอรับ
ท่านให้โชคลาภ
หนูขนลุก
เนี่ยนี่คือโชคลาภ
หนูขนลุกสาธุ
ท่านบอกว่าบุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่เคยทำบุญด้วยกัน
เออ
จากอดีต เขา
สาธุ
กลับกลับมาให้ความเจริญรุ่งเรืองกับลูกหลาน
สาธุสาธุค่ะ อ๋อพี่แอล
ใครแล้วเด็ก
ลูกขนลุก
พวกพวกภูเพกลงมา
อืมโปรดภายลูกหลานแน่เด้อเจ้าค่ะ
นี่เคย เคย อยู่หนองหานหนองหานกับภูเพกเนี่ยเขาเป็น
เป็นเอก
ที่ใหญ่อยู่ภูเพก เมืองเมืองนี้ เมืองเมือง เมืองภูเพกเนี่ยเมืองเมืองของพระพานทอง
ขนลุกเลย
พานทองพญาพานทองเป็นพี่ใหญ่ของสุวรรณพิงคาละหรือสิงห์ทองอันนี้พวกนี้มันจะเที่ยวไปเที่ยวมาไปกราบพี่ใหญ่
อืม
พี่ใหญ่นี่เป็นเป็นไม่มีเมียเป็นนักบวชนักพจน์ที่ประขับ ขอให้มีแต่ความเจริญ องค์ยักษ์โลก
อ๋อ
ขอให้มีความเจริญทุกๆคนเด้อ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
เอามา ปู่ฤาษีพิชัยเอาวัตถุมงคลออกมา